กลับมาแล้วครับผมมาดูกันเลยดีกว่า ข้างหน้าของผมนะฮะก็จะมีคีมอยู่สี่อันนะฮะก็คือว่าจะมีคีม GodHand สีฟ้า คีม GodHand สีแดงนะฮะคีมทามิยาเบอร์สามสิบห้าทามิยาเบอร์หนึ่งสองสามนะฮะก่อนหน้านี้ผมใช้คีมทามิยาเบอร์หนึ่งสองสามนะฮะซึ่งอันเนี้ยก็คือว่าใช้มาตลอดเลยปีกว่าๆเนี่ยก็คือจะใช้อันนี้อันเดียวเลยนะฮะแต่ก็มีคอมเมนต์นะฮะว่าให้ผมลองรีวิวหรือว่าลอง compare ดูว่าคีมทามิยากับคีม GodHand เนี่ยมันต่างกันยังไง ซึ่งคีมทามิยาเนี่ยมันก็จะมีสองเบอร์เบอร์สามสิบห้ากับเบอร์หนึ่งสองสามนะฮะแล้วก็มีคีม GodHand เนี่ยเอ่อเบอร์หนึ่งสองศูนย์นะแต่คือว่าเป็นด้ามสีฟ้ากับด้ามสีแดงนะฮะซึ่งราคาเนี่ยด้ามสีฟ้าเนี่ยราคา หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท สีแดง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาททามิยาเบอร์สามสิบห้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และทามิยาเบอร์หนึ่งสองสามเนี่ยก็ราคาเท่ากัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะฮะอ่ะโอเคความแตกต่างของมันผมจะไล่ดูจากคีมของทามิยาก่อนละกันระหว่างเบอร์หนึ่งสองสามกับเบอร์สามสิบห้านะฮะโดยรวมของมันน่ะหน้าตาของมันเนี่ยมันก็จะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ถ้าเกิดดูอ่าภายนอกนะครับผมซึ่งหน้าตาของมันเนี่ยดูดิไม่แตกต่างกันเลยนะฮะถ้าดูภายนอกนะฮะแต่คือว่าโดยรวมแกะออกมาดูครับราคาไม่ต่างกันเลยนะฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสำหรับทามิยาอ่ะเรามาดูนะครับระหว่างเบอร์หนึ่งสองสามกับเบอร์สามสิบห้าเนี่ยมันต่างกันยังไงนี่ให้ดูเลย นี่เห็นไหมฮะอันนี้นะครับ เป็นเบอร์หนึ่ง สอง สามส่วนอันนี้เป็นเบอร์สามสิบห้านะฮะเห็นไหมฮะถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยเบอร์สามสิบห้าเนี่ยมันจะมีความป้านกว่าเบอร์หนึ่ง สอง สามเนี่ยหัวมันแคบกว่าแค่นั้นเองนะฮะเรามาดูวิธีการตัดดีกว่าว่าเบอร์สามสิบห้ากับเบอร์หนึ่ง สอง สามเนี่ยมันจะต่างกันยังไง นี่เบอร์สามสิบห้า เบอร์หนึ่ง สอง สามนะฮะอ่ะผมจะให้ดูต่างกันยังไงอันนี้ ซึ่งตัดออกมาแล้วเนี่ยมันจะเหลือคราบสีขาวเนี่ยไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีคราบขาวในการเบียดของเนื้อพลาสติกกับตัวเนื้อครีมนะฮะใบมีดของมันเนี่ยก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับจะมีเนื้อสีขาวอยู่ด้านในนิดหนึ่งนะฮะข้อแตกต่างระหว่างเบอร์สามสิบห้ากับเบอร์หนึ่ง สอง สามเนี่ย แตกต่างกันแค่ความป้านของมันนะแค่นั้นเองนะครับผมอ่ะต่อไปครับเรามาดูครีม GodHand ฮะระหว่างครีมด้ามสีฟ้ากับด้ามสีแดงนะฮะมันจะต่างกันยังไงนะครับนี่ครับ นี่ถ้าดูโดยรวมแล้วเนี่ย ความป้านของมันเนี่ยไม่แตกต่างกันเลยนะฮะแตกต่างกันที่ตรงไหนนะครับแตกต่างกันที่ ความหนาของมันนะฮะถ้าดูดีๆความหนาของมันจะไม่เหมือนกันฮะเรามาดูความหนากันดีกว่าของ GodHand สีฟ้านะผมใช้เวอร์เนียวัดเลย ศูนย์จุดแปดห้า นะครับผมสีฟ้านะฮะสีแดง หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะฮะมิลลิเมตรนะฮะซึ่งจริงๆแล้วสีแดงจะหนากว่าสีฟ้านะฮะข้อแตกต่างของมันแค่นี้และเรามาดูสีฟ้ากับสีแดง ผมจะลองตัดดูว่ามันจะเป็นยังไงผมใช้สีแดงตัดครับ อ่ะอันนี้สีแดงนะครับ ตัดแล้วผมลองตัดสีฟ้าดูครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าความรู้สึกนะฮะสีแดงกับสีฟ้าต่างกันไหมความรู้สึกนะฮะสีฟ้าตัดนุ่มมือกว่าค่อนข้างรู้สึกได้นะฮะสีแดงก็คือว่าจะคล้ายๆพวกทามิยาหนึ่ง สอง สามหรือเบอร์สามสิบห้านะฮะอันนี้สีฟ้านะให้ดูนะฮะให้ดูเกรดนี่ครับ นี่ครับอันนี้สีฟ้า อันนี้สีแดงเห็นไหมฮะ ความแตกต่างของมัน นะฮะถ้าเกิดจะให้โดยดูแล้วเนี่ย เนื้อสีฟ้าเนี่ยจะตัดได้ดีและตัดได้คมกว่านะฮะอันนี้สีฟ้า อันนี้สีแดงโดยรวมแล้วเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะการตัดของมันอ่ะก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่แต่คือมีความรู้สึกว่าสีฟ้าเนี่ยมันจะนุ่มมากกว่านะฮะอ่ะเรามาดูระหว่างสีฟ้า ของ GodHand หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบาทนะฮะลองตัดดูอีกทีครับ นุ่มมือมากนะฮะ แล้วผมใช้ ทามิยาหนึ่ง สอง สาม ตัดนะครับ โอ้มีความรู้สึกเลย มีความรู้สึกเลยนี่ ทามิยาฝั่งนี้นะครับ God Hand ฝั่งนี้ นะฮะ ถ้าเกิดมามองแล้วเนี่ยรู้สึกว่า God Hand เนี่ยหนึ่งเลยตัดได้นุ่มกว่านะฮะแล้วความที่มันเป็นเนื้อขาวเนี่ย God Hand ทิ้งความเป็นเนื้อขาวเนี่ยน้อยกว่าทามิยานะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยราคามันต่างกันแล้วข้อดีของมันเนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอกไปคือมันนิ่มมือสมควรแล้วที่เขาบอกว่ามันเป็นคีมเทพนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นราคามันก็สูงเกือบเท่าตัว หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาททามิยาหนึ่ง สอง สาม หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะฮะบอกได้เลยว่าดีไซน์ของมันเนี่ยไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะฮะนะฮะระหว่างเนี่ย God Hand เนี่ยระหว่างทามิยานะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย God Hand มันจะเป็นคีมแบบด้ามที่มันจะเป็นแบบ เล็กๆอ่ะแล้วทามิยาเนี่ยคีมด้ามมันจะเป็นใหญ่ๆกว่าเห็นไหมฮะความจับถนัดมือถ้าให้ผมลองจับเนี่ยทามิยาก็จะรู้สึกว่า รู้สึกดีอ่ะคือมันอ้วนๆดีนะฮะ God Hand มันจะเล็กๆหน่อยนะฮะถามว่าความรู้สึกของมันเนี่ยมันก็ ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่นะฮะแต่คือว่าของทามิยาเนี่ยเนื้อมันจะอ้วนกว่าความรู้สึก feeling จับถนัดมือเนี่ยมันน่าจะดีกว่านะฮะแต่คือว่า God Hand เนี่ยมันให้ซองมาแบบนี้ด้วยนะฮะเวลาเราเก็บอ่ะเรามาถึงบทสรุปกันดีกว่าคือผมไม่ได้ อยากที่จะ อวยของยี่ห้อไหนมากกว่าแต่ความรู้สึกมันก็บ่งบอกว่า God Hand เนี่ยมีความรู้สึกว่านิ่มมือมากกว่านะฮะแล้วก็ตัดได้แบบนิ่มแต่ข้อเสียของมัน ถ้าเกิดหล่นเมื่อไหร่มีหักมีบิ่นเลยทามิยา มีความแข็งแรงมากกว่านะฮะแต่ถ้าเกิดหล่นเมื่อไหร่ มันอาจจะเกิดความเสียหายได้ซึ่งผมเคยทำหล่นมาแล้วนะฮะตัวหนึ่ง สอง สามมันเกิดความบิ่นนิดหน่อยนะแต่คือว่าเจียรับหัวมันอะมันก็เชิงว่าเอากลับมาใช้ได้แต่ถ้าเกิดเป็น God Hand ผมบอกได้เลยไม่งอก็หักเลยนะฮะอ่ะสรุปก็คือว่าคีม God Hand เนี่ยมีสองตัวนะฮะก็คือว่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทกับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาทดูกันง่ายๆเลยก็คือว่าจะเป็นด้ามสีฟ้าตัวแพงด้ามสีแดงตัวธรรมดานะฮะก็จะมีซองมาให้ใส่อยู่แล้วนะครับผมทามิยาก็จะมีสองตัวนะครับอย่างที่บอกไปหนึ่ง สอง สามกับเบอร์สามสิบห้าราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะฮะต่างกันที่หัวนะครับผมนี่แบบนี้นะครับผมว่าความป้านของมันแล้วแต่คนชอบจะถนัดเอาไปใช้แบบไหนเท่านั้นเองนะ feeling การตัดก็ไม่ได้ต่างกันนะฮะแต่ถ้าเกิดระหว่างทามิยากับ God Hand ก็คือว่า God Hand เนี่ยความรู้สึก feeling ดีกว่าแพงกว่าแล้วแต่คนชอบนะถ้าใครชอบตัวไหนก็ไปลองดูผมก็เอามาลองตัดให้ดูแล้วนะก็คือว่า God Hand ทิ้งคราบขาวน้อยกว่าทามิยาตัดได้ดีกว่าทามิยาและแพงกว่าทามิยาเท่านั้นเองครับผมไปแล้วครับผมไม่มีอะไรมากนะฮะคลิปนี้นะใครชอบฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับถ้าใครชอบก็ไปลองดูนะฮะช็อปทามิยาใกล้บ้านท่านนะฮะหรือว่าร้านขายกันพาใกล้บ้านท่านก็มีนะฮะไม่ว่าจะเป็นทามิยาก็ดีหรือ GodHand ก็ดีถ้าใครชอบทนหน่อยก็ทามิยาถ้าใครกลัวมันจะหล่นแล้วพังก็ GodHand อาจจะไม่เหมาะสำหรับคุณนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยผมดูแลได้แล้วมันรู้สึกว่าดีแล้วมีเงินซื้อ GodHand ตอบโจทย์สำหรับคุณครับผมโอเควันนี้ไปก่อนครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม